เนี่ย นี่ใครเนี่ย มือไลฟ์กทม อยู่ไหนจะเขตอะไรจ๊ะ
สปสค่ะ
อ๋อสำนักกิจประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับพวกเรา ตอนนี้อยู่ที่ขสมกนะครับอยู่กับท่านผู้ในการขสมก
ครับ
ท่านที่ปรึกษาท่านรัฐมนตรีช่วย ท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยคมนาคมท่านสุรพงศ์ ครับ และท่านเลขาที่ดูแลเรื่องขนส่งทางบกก็ดูแลขสมกด้วยตอนนี้ก็มาเพราะว่าจริงแล้วขสมกก็เป็น รถที่วิ่งในกรุงเทพมหานครเพลินหน้าฝุ่นมาแล้วก็มาคุยเรื่องความร่วมมือกันทำไงที่ช่วยให้ ลดฝุ่นที่กระทบกับพี่น้องประชาชนที่แล้วขสมกก็ให้ความร่วมมือดีมาโดยตลอดนะเรื่องตรวจควันดำอะไรเงี้ยซึ่งที่ว่าส่วนใหญ่ก็รถก็ผ่านตรวจควันดำแต่ว่าจะมีปัญหาเรื่องPM 2.5ซึ่งมันจะมีรายละเอียดมากขึ้น
ครับ
ท่านผอ.ก็เป็นคนกทมเก่า นะเป็นผู้ในการของสส
สำนักงานผมใช่ครับ
แล้วลาออกมาอยู่นี่เหรอ
เราออกมาสรรหาที่นี่เลยครับ
โอ้เก่งนะโอ้ดีมากเลยแล้วเป็นไงบ้างเรียบร้อยดีอ่ะไล่ฟังหน่อยสถานการณ์เป็นไงบ้างเรื่องรถเมล์กรุงเทพ
ครับ ก็เรียบร้อยดีครับเรียบร้อยดี ก็ถ้ารถเมล์ของเราเนี่ยก่อนที่รถเมล์จะวิ่งสู่เส้นทางให้บริการของพี่น้องประชาชนเนี่ย รถเมล์ทั้งหมดเรามีอยู่ 2,800 กว่าคันนะครับซึ่งทุกเช้าเนี่ยประมาณตี
โอ้
3ตี 4เนี่ยพนักงานกับช่างเนี่ยจะมาตรวจสอบละ
ครับ
จะมาตรวจควันดำซึ่งถ้ารถคันไหนที่ตรวจควันดำไม่ผ่านเนี่ยเราจะเอาเข้าซ่อมทันที
โอเค
ซึ่งถ้าเกิดควันดำผ่านปุ๊บส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะครับก็จะเจอควันดำบ้างสักอู่ละคันสองคันแต่ที่ประชาชนเห็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ในเส้นทางแล้วมันดำจังก็ความหมายก็คือเวลาเราออกนอกเส้นทางไปแล้วปุ๊บเนี่ยพอรับโหลดพอประชาชนขึ้น
อ๋อมากขึ้น
พอผู้โดยสารหนักขึ้นเนี่ยด้วยสภาพรถเมล์เราเก่าลงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เกิดควันดำได้บ้างแต่ อย่างไรก็ดีฮะเรามีสายตรวจพิเศษเรามีนายตรวจพื้นที่ก็คอยขี่มอเตอร์ไซค์ไปตรวจดูนะครับว่าถ้าตรงไหนมีควันดำปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีการประสานงานให้รถคันนั้นกลับเข้าอู่ หลังจากส่งผู้โดยสารเสร็จนะครับเข้าอู่ปุ๊บแล้วก็ซ่อมรถทันทีครับ
หรือไม่ผมเอาแท็บปี้ฟองดูช่วยก็ได้เผื่อประชาชนเห็นว่ารถเมล์คันดำให้ถ่ายรูป
ก็ จริงๆตอนนี้แท็กซี่ฟองดูส่งมาที่ขสมกเต็มเลย
ส่งมา มีไหมอ๋อ
ผมว่าอันนี้ถือว่าอันนี้ต้องขออนุญาตชื่นชมว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่ดีมาก
ช่วยดูด้วย ครับอ๋อดีเหรอ
ครับ
อ๋อแท็บปี้ฟองดูใช้ดีนะให้คนช่วยกันแจ้งมาเป็นหูเป็นตากันอะไรเงี้ย
ครับ
ดีเลยครับแล้วเรื่องสายรถเมล์เนี่ยเอาไงนี่
เรื่องสายรถเมล์ผมว่าตอนนี้มันเข้าไปอยู่ในแผนปฏิรูปแล้ว
ไอ้เบอร์ตกลงเปลี่ยนไหม อ๋อ
จริงๆท่านรัฐมนตรีสุรพงษ์เนี่ยท่านวางหลักไว้ชัดเจนคือเอาประชาชนเป็นที่ตั้ง
เออใช่
คือประชาชนต้องเป็นคนเลือกว่าเขาจะขึ้นรถเมล์แบบไหนยังไง
ครับ
นะฮะแล้วก็เรื่องสายรถเมล์เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือประชาชนคุ้นชินกับเลขเดิม
เออ
แต่เลขใหม่มันเป็นไปตามแผนปฏิรูปทางเราก็เลยมีทั้งเลขเก่าและเลขใหม่ประกอบกัน
อ๋อ ไหนไปดูหน่อยได้ไหม
ครับเชิญ
ขออนุญาต
ท่านผู้ว่าไป
ท่านที่ปรึกษาท่านเลขา
ครับ
โอ้โหนี่รถเมล์รุ่นคลาสสิกเนี่ย
ก็อย่างที่ท่านผอ.ขสมกได้ชี้แจงไปนะครับว่า
30 ปีได้ยัง
30 ปีฮะเพราะว่าทีมแดงเราเนี่ย
ในการที่จะใช้งานรถเมล์แต่ละคันนะครับ
ทีมแดงนี่
35 ปีขึ้นไปหมดเลย
โอ้โหสุดยอด
เราก็จะมีการตรวจควันดำของรถเมล์ทุกครั้งนะครับในการ
มิตซู เอ๊ะพื้นมันไม้อยู่เนี่ย
ออกใช้งานนะครับ
นี่เป็นไม้ครับ
ถ้ารถเมล์คันไหนที่มีอาการควัน
เป็นไม้แท้
เนาะ
ดำเกิดขึ้น
นี่พวกเรา
ท่านก็จะ
มีทั้งฮีโน่ทั้งมิซูใช่ไหม
หยุด การใช้งานของรถเมล์คันนั้นแล้ว
ฮีโน่มิซูอีซูซุ
ทำการซ่อมแซม
แต่รถร้อนหมดเลย
รถร้อน
ตอนนี้รถร้อนกี่คันนะผอ.
รถเมล์แล้วค่อย
รถร้อน 1,520
มาใช้บริการใหม่
เหรอ
แต่ใน
รถแอร์ประมาณ 1,300 กว่าใช่ครับ
เยอะกว่าเหรอ โอ้แต่ไหนบอกได้รถใหม่รุ่นนี้
ที่ว่ารถเมล์เกิด
ความดำ ครับ
ดีนะ
อยู่ในงบประมาณปี 68 67 5 NEV ครับ
เป็น EV ไหมแล้วจะไปชาร์จแบตที่ไหน
ก็เดี๋ยวเราต้อง renovate อู่ใหม่ทั้งหมดเลย
อ๋อ
ครับ
ดีครับปีหน้าขสมก.ได้รถใหม่เป็น EV แล้วดีใจด้วย โอ้ตั้งนานมากนะ
ครับ
ตั้งแต่สมัยผมอยู่คมนาคมไม่ค่อยสำเร็จ
ก็อย่างที่อาจารย์ชัชชาติก็ได้บอกครับว่า
มันเป็นเรื่องยากนะเนี่ย
ถ้าเกิดประชาชนคนไหนที่พบเห็น
ในยุคนั้นมัน
นี่
มีควันดำสามารถถ่ายรูปและแจ้ง
คือเบอร์เก่ากับเบอร์ใหม่
ครับอันนี้เป็นเลขเก่า
ผ่านทาง Shopee from
179 คือสายเก่า
เข้ามาได้นะครับ
ครับ
และ3กับ 49
ก็
ประสานไปทางขสมกนะครับ
3-49 เนี่ยคือเส้นทางสายใหม่ตามเส้นทางปฏิรูป
อ๋อแต่ยังไม่ใช้ไหมเอาคนไหนงงก็จะมี2เบอร์ใช่ไหม179
ครับ
แล้วก็3กับ49
ประชาชนเดิมๆเขาจะชินกับ179
ได้ไง
แต่เราต้องสร้างการรับรู้ควบคู่กันไป
อ๋อ
ครับ
แล้วมันดีขึ้นไงมันทำให้เราแจกสายได้ง่ายขึ้นรู้จักต้นตอว่ามาอย่างไหน
ใช่ครับเพราะว่าเขาแบ่งออกเป็นโซน
เป็นโซน คือจุดใหม่ก็คือว่าให้เป็นโซน
ใช่ครับ
แต่ก็เอาจำบันไดหนึ่งไปก่อน โอเค
อันนี้เป็นรถที่เราลองสตาร์ทให้ดูว่าถ้าอยู่ในอู่แล้วเนี่ยการตรวจสอบควันดำเป็นยังไงระบบเครื่องเป็นยังไงครับ
อ๋อ ไหนไปดูดิควันดำเปล่า ดูได้ไหม
ดูได้ครับ ดูได้
โอ้มีสตาร์ทเครื่องโชว์ด้วยแต่ว่าเวลาแบกน้ำหนักมันอาจจะมีควันดำขึ้นมาได้นะ โอ้นี่คลาสสิกมากนะเดี๋ยวเขาขึ้นมาหน่อยเว้ย
อันนี้มันไปสยามนะท่าน
เหรอ
สมัยนั้นคง ใช้กันเยอะอยู่
โอ้โห คลาสสิกดีนะ ใช่คนขับสงสารเลยอ่ะ นะ ต้องใช้กระเป๋าอยู่
เอาอยู่
ใช้บัตรแปะไม่ได้คนขับมี
ตอนนี้ ประมาณสักต้นปีหน้าเนี่ยเราจะมีระบบจ่ายผ่านแพลตฟอร์มแล้ว
อ๋อ
กระเป๋าจะลดลงแล้ว
โอเค
ครับ
ตอนนี้ BRT ผมก็มีกระเป๋า
ครับ
ใช้ Honor System
โอ้อย่างนั้นดีเลย
แต่ก็โหดเหมือนกันนะ
แต่ BRT ถ้าจะให้ดีไปเชื่อมกับขสมกได้นี่แจ๋วเลยนะ
ใช่เดี๋ยวจะเลี้ยวไปถึงสาทร
ครับ ถ้าเลี้ยวไปตรงนั้นได้ครับ
หรือไม่ให้รถขสมกไปวิ่งในเลน BRT นะ
โอ้ยเป็นพระคุณเลย
จะได้นะเดี๋ยวดูก่อนว่าจะเอาไง
ครับ
ดีครับที่สำคัญนะผมว่ารถติดต้องแก้ที่รถเมล์
ครับ
รถไฟฟ้าไปไม่ถึงหรอก ยิ่งคนรายได้ไม่เยอะเนี่ยมาอยู่รถไฟฟ้ามันหายาก
รถเมล์ก็เหมือนเป็นเส้นเลือดฝอยเสริมอีกอันหนึ่งครับ
ใช่ นี่แหละ งั้นฝากท่านผอ.ความหวัง
ขอบคุณครับ
ช่วยแก้ให้ดีเลย
ครับ
โอเคฝากด้วยนะครับพี่ นะ
แก้เก่ง
ดี โอ้แต่คันนี้นี่คลาสสิกมากเลยนะ มีกล้องติดด้วย อ๋อดีมี CCTV ติดด้วยปลอดภัย คิดถึงความหลังเลยเนี่ยรถเมล์เนี่ย เฮ้ยรถเมล์นี่มันสมัยโอ้โห30 ปีนี่ขับมากี่ปีแล้วเนี่ย ทันสมัยผมไหมเนี่ยไม่ทัน เพิ่งขับเหรอ โอ้ไม่หมด
ผู้อำนวยการเขตครับเป็นรถที่4 ครับ
อ๋อผู้ราชการเขต โอเคครับ แล้วอู่ซ่อมยังไง
เข้ามาเราเป็นงาน
เราเกิดเปลี่ยนตรงนี้ ใกล้ๆ
อ๋อตรงที่เป็นลานตรงนั้นเหรอ
อ่า
อันนี้เขาจะอธิบายอะไรไหม อันนี้ของเราเอง นี่กทมใช่ป่ะ
นี่ของขสมก
อ๋อของขสมกเหรอ
ครับ
คือท่านเลขาเราจะมีทำเรียกเป็น green list นะว่า ตอนนี้ถ้าเกิดช่วงที่ ฝุ่นเยอะๆในกรุงเทพเราจะไม่ให้รถที่อยู่นอก green list เนี่ยเข้ามาในเขตแขวงข้างใน
ครับ
green list คือรถที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรอง แล้วงั้นรถเมล์เนี่ยต้องเอามาขึ้นทะเบียน เนี่ย ที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนไส้กรองไม่ใช่แค่ผ่านควันดำนะหมอ
ครับ โอเคได้ครับ
เปลี่ยนน้ำมันไส้กรองปุ๊บก็จะอยู่ใน green list แล้วถ้าเกิดช่วงที่เราประกาศว่าเป็นใช้ฉุกเฉินถ้าเข้ามาเราปรับ แต่ถ้าอยู่ใน green list เข้ามาได้ นะมันก็ต้องฝากว่าต้องเหนือกว่าควันดำ
ได้ครับไม่มีปัญหา
นะเพราะว่าจะได้ช่วยกัน
ครับ
เพราะเดี๋ยวรถเมล์จะเป็นจำเลยไงนะจะโดนแบบโดนเขา แต่ก็ดีนะทำ EV เลย
อันนี้เดี๋ยวทางผอ.อาจจะต้องไปคุยกับทางรถร่วมด้วย
ได้ครับเดี๋ยวไป
ได้ เดี๋ยวร่วมข้างหลังก็เปลี่ยนเป็น EV เยอะ
ค่ะ
ถ้า EV นี่ automatic เลยเพราะว่าถือว่าเขาไม่ปล่อย
ครับ
แต่ก็จะมีรถร่วมบางจุดที่แต่รถตู้เราไม่ดูใช่ไหมตอนนี้
ครับ รถตู้เรายังดูอยู่นะยังมีที่เป็นคู่สัญญากับเราอยู่
โอเค
เหลืออีกคันกับรถสองแถว
ได้ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้ก็เราก็มาสร้างความมั่นใจนะว่าเดี๋ยวต้องร่วมมือกับทางขสมกในการพยายามทำให้รถเนี่ยไม่ปล่อยมันเสียเพราะว่ารถขสมกถึงแม้จำนวนก็ไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเขาวิ่งตลอด
ครับ
ถ้าเกิดเรามั่นใจว่าเขาไม่ปล่อยก็ทำให้PM มันลดลงได้แต่วันนี้อากาศดีนะพวกเรามา enjoy ได้ลมดี เพราะว่าอากาศเปิดก็ตั้งแต่เช้าแล้ว
ครับ
โอเคแล้วเดี๋ยวจบไลฟ์แค่นี้ก่อน อ่ะ ขอบคุณท่านเลขาท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับขอบคุณท่านผอ.
ครับ ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนจะได้ไปประชุมกันโอเคครับพวกเราเดี๋ยววันนี้ก็มีงานได้เย็นนี้บ่าย 3ฟุกุโอกะแฟร์ที่หอศิลป์กรุงเทพไปร่วมกันดูมีจับรางวัลตั๋วเครื่องบินด้วยนะเผื่อใครได้อะไรไปฟุกุโอกะฟรีแต่ค่าโรงแรมไม่ออกให้นะออกเฉพาะค่าตั๋วโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันบ่าย 3ที่หอศิลป์กรุงเทพนะสวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้ว่าสวัสดีครับ
เราคุยที่ไหนดีคุยง่ายต้อง ท่านเลขาไงคุยต่อไหม
ปิดไลฟ์ยังไง
ปิดเลยเดี๋ยวให้นายเขาปิด
สำนักงานใหญ่
อ๋อโอเค
ท่านผู้ว่าสะดวกไหม
ไม่ได้ไปคุย
ครับ
เดี๋ยวเราเสร็จเลยครับ หากัน
ท่านผู้ว่าครับไปรถเมล์นะครับ
ได้ไปดิ
นี่ปะ
เดี๋ยวให้นายเขาปิด
ปิดไล่ละ
ปิดยังไงอ่ะ
อ๋อครับท่าน รายใหญ่เลยวันนี้
เดี๋ยวรอให้ เป็นไง
ท่านขออนุญาตเก็บรูปหน่อย
นี่อยู่ที่ไหนเนี่ยผบ.เหรอ
อยู่กับท่าน
อ๋ออยู่กับท่านศึกษา
นั่งเรียนกันเลย3 คน
แล้วนนทบุรีเหนียวแน่นนะ
บัวทับไม่เขา
เจออะไรจ้า
เปิดเปิดเลย
ทีมไหนกันเนี่ยขสมก
นี่อรุณมานี่เลย
อ๋อได้ครับ อ้าวยังไม่จบไลฟ์อยู่เนี่ย จบยัง
กดเสร็จสิ้นเลยนะคะ
อ้าวกดไม่เป็นเหรอ ป่ะ โอเคเดี๋ยวพาไปประชุมด้วยรถเมล์ โอเคครับไม่มีอะไรแล้วนะพวกเราก็ขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนโอเค ไม่เป็นไรหรอกไปแค่นี้เองพอดีก็ไปประชุมตึกข้างๆ ตึกนี้ก็สมัยนู่นที่เราอยู่คมนาคมก็ไปประชุมตึกนี้แหละ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าย 3เจอกันนะ โอเค ดีได้ผอ.คนหนุ่มๆก็ไฟแรงดีเป็นทีมงานกทมเก่า
ครับ
สวัสดีครับ